นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โลกุตตรังจิตตังทานังปรมังสุขังตี ติณโอกาสบัดนี้ เราจะแสดงพระสัทธรรมเทศนานั่งตามสบายกันนะ เพื่อเป็นเครื่องโสดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่เราท่านนิสราธานบดีทั้งหลาย ได้ตั้งใจกันสำรวมจิตใจให้ผ่องใส วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ เป็นวันที่ 22 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2557 ตรงกับขึ้น1ค่ำเดือน 1 ขอให้เธอ ผู้ที่มีศรัทธา ที่น้อมใจประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จงถือว่าทานเนี่ยคือการที่เราได้ตั้งใจให้ แม้ทานอย่างเดียวก็สามารถทำให้เธอบรรลุมรรคผลได้ ก็เป็นพระโสดาบันได้เป็นพระสกิทาคามีก็ได้ เป็นพระอนาคามีก็ได้ แม้กระทั่งเป็นพระอรหันต์ก็ยังได้เลย ทานอย่างเดียวเนี่ยนะ เธอไม่ต้องดูไกลหรอก ดูเรื่องของพระนางวิสาขา พระนางวิสาขาเนี่ยเวลาท่าน อุบัติเกิดมาเนี่ย เป็นหญิงพออายุได้7 ขวบท่านฟังเทศจบเดียวก็เป็นพระโสดาบัน เธอคิดว่าท่านเป็นได้ยังไง เด็ก เรื่องของความทุกข์จะต้องรู้ทุกข์ขนาดไหนท่านจึงตัดสินใจรักนิพพานเป็นที่ไป ท่านยังเด็กนัก7 ขวบก็ยังถือว่าเด็ก แต่7 ขวบก็สามารถจะมีสติปัญญาคิดตามผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ตึกไตร่ตรองตัดสินใจได้โดยหมดลังเลสงสัยได้เหมือนกับผู้ใหญ่เหมือนกัน แต่เนื้อแท้จริงๆแล้ว เป็นเพราะว่าพระนางวิสาขาท่านเป็นผู้ที่มากด้วยการให้ทานมาทุกๆชาติ อันนี้จะจำไว้นะ คนที่จะปฏิบัติถึงความเป็นพระโสดาบัน จะต้องเป็นผู้มากด้วยการให้ทาน หมายความว่าจิตใจของบุคคลผู้นั้นเนี่ยต้องเป็นผู้เปลี่ยนไปด้วยเมตตาและกรุณาโดยตลอด ใจจึงคิดแต่จะให้ การให้แสดงว่าท่านต้องเห็นความทุกข์ของคน ความทุกข์ของสัตว์ ถูกไหมอันนี้ต้องเห็น ถ้าไม่เห็นจะคิดให้เนี่ยมันยากเพราะการให้ของท่านคือไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรนะ ถ้าคนไม่เห็นความทุกข์ของผู้ที่เราตั้งใจจะให้เราก็ให้หวังผลตอบแทนแน่ อันนี้เป็นปกติเป็นลักษณะของอารมณ์จิตนะ ถ้าจิตหวังผลตอบแทนแสดงว่าไม่ได้สนใจคนรับ สนใจเรื่องของตัวเอง แต่ถ้าเราไม่สนใจผลตอบแทนกลับมาแสดงว่าเราต้องสนใจคนผู้รับ ไม่ว่าคนหรือว่าสัตว์ ว่าเขามีความทุกข์มีความเดือดร้อนอะไร และเราจะหยิบยื่นสิ่งใดช่วยปัดเป่าความทุกข์และความเดือดร้อนให้คนเหล่านี้เขา โดยเฉพาะท่านพระนางวิสาขาเนี่ยท่านเป็นผู้ที่มีความเคารพอยู่ในพระพุทธศาสนามานานแสนนานเขาเรียกว่า ไม่ว่าจะเกิดชาติไหน ก็ขอให้เกิดทันในสมัยที่องค์เสด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลก เพราะบุคคลที่มีความเจริญไปด้วยความเมตตาและกรุณาเป็นนิจ เวลาจะคิดอะไรเนี่ยมักจะมีคติที่คิดตรงตามความเป็นจริง ไม่คิดขัดแย้งไปตามทิฏฐิมานะ ไม่คิดไปตามอารมณ์ที่ไม่ชอบใจคนอื่นหรือว่าไปตามอารมณ์ของตัวเองโดยไม่ฟังเสียงคนอื่นเขาหรือไม่ดูความจริงว่าเป็นอะไร แต่ว่าจิตใจของผู้ที่มีความเมตตาและกรุณาจะมีความเยือกเย็นเป็นพื้นฐาน หมายความว่าสมาธิต้องดีไหม ดี คนมีจิตตั้งอยู่ในเมตตาและกรุณาจะมีสมาธิตั้งมั่น ปัญญาต้องเกิดไหมล่ะเอาเกิด แล้วคนที่ทำในการให้ทานมาโดยตลอดโดยไม่หวังผลตอบแทนเนี่ยเขาว่ามีวิตก วิตกคือคอยคิดที่จะสงเคราะห์คนสงเคราะห์สัตว์ตลอด วิตกคือคอยคิดที่จะหาสิ่งคอยช่วยเหลือคนและสัตว์ให้มีความสุขอยู่ตลอด วิจารณ์คือการใคร่ครวญพิจารณาเสมอว่าอะไรเป็นที่เหมาะเป็นที่สม ที่จะทำให้เขามีความสุขได้ดีที่สุดเหมาะแก่เขาที่สุดเป็นประโยชน์กับเขาที่สุด เมื่อการวิตกวิจารณ์ของท่านไม่ขาดสายในอารมณ์ก็ย่อมจะเกิดในปิติอิ่มใจเมื่อได้กระทำสิ่งนี้ลงไปแล้ว ได้ให้เขาไปแล้วแหละ ก็ได้สงเคราะห์คนและสงเคราะห์สัตว์แล้ว คนและสัตว์จะมีความสุขมากน้อยแค่ไหนนั่นไม่สามารถไปพยากรณ์ได้ แต่ว่าสิ่งที่ท่านได้ วิตกวิจารณ์คือใคร่ครวญพิจารณาแล้วพยายามทำในสิ่งที่ตั้งใจอยากจะให้ตลอดเวลา และมันเกิดความอิ่มใจ ในความอิ่มใจเนี่ยพอเห็นคนหรือสัตว์ทั้งหลายที่ได้รับสิ่งที่ท่านให้ไปมันมีความสุขท่านก็มีความสุขไปด้วย ไม่อิจฉาริษยา ในเวลาเดียวกันท่านก็ตั้งมั่นเป็นเอกัคคตาหมายความว่ารักที่จะให้อย่างนี้เป็นปกติจนเป็นนิสัย ทำเป็นอารมณ์เดียว คือไม่ว่าจะเจอคนไม่ว่าจะเจอสัตว์สิ่งที่ตั้งใจที่จะทำก็คือว่าอยากจะช่วย อยากจะให้อยากจะสงเคราะห์มันเป็นอารมณ์ปกติอยู่อย่างนี้ ถ้าเธออยากจะเป็นพระโสดาบัน เธอก็ต้องมีพื้นฐานอย่างนี้ เป็นที่เดินของจิต ถ้าจิตใจของเธอยังขึ้นขึ้นลงลงในการที่ไม่สม่ำเสมอ เรียกว่าวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตาที่กล่าวมาเนี่ยมันยังไม่ดำรงอยู่ในใจของเธอเนืองๆคือเป็นปกติ ขึ้นชื่อว่าอารมณ์จิตที่จะถึงซึ่งความเป็นพระโสดาบัน มันยังเป็นไปไม่ได้ถ้าเธอยังขาด ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ผลของการปฏิบัติเนี่ย มันจะวัดได้ตรงที่เรามีสิ่งนี้5ประการครบถ้วน ถ้าเธอมีสิ่งนี้5ประการครบถ้วนหมายความว่าอะไรหมายความว่าเธอทรงอยู่ในปฐมฌานเป็นปกติ เวลาเธอสดับรับคำในสิ่งที่องค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเธอจะคิดได้ แล้วเธอจะยอมรับโดยไม่ปฏิเสธก็เรียกไม่มีวิจิกิจฉา มรรคผลของเธอก็จะเกิดโดยทันที ท่านพระนางวิสาขาก็เป็นอยู่เช่นนี้ ถึงเวลาท่านได้ฟังพระพุทธเจ้าทรงได้ตรัสแสดงถึงสิ่งที่เป็นสัจธรรมความเป็นจริงว่าคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยมันมีวิบาก มันมีกรรมเป็นของของตน เราป่วยไข้ไม่สบายก็เพราะว่าเราทำกรรมชั่วมามีปาณาติบาตเป็นต้น ที่เราต้องสูญเสียทรัพย์ของรักของชอบใจไป เพราะก็เป็นเพราะอาชินนาทานที่เราเคยลักขโมยเอาของคนอื่นเข้ามาแต่ในอดีต แม้กระทั่งบุคคลที่เป็นที่รักของเราเป็นบุคคลภายใต้การคุ้มครองปกครองของเราอย่างนี้ เราจะสอนเราจะตักจะเตือนเขาก็ดื้อด้าน ว่ายากสอนยาก มันก็เป็นกรรมที่เราทำความชั่วในเรื่องกาเมมาก่อน และก็กรรมที่ส่งผลให้เราพูดวาจาอะไร หาคน เขาจะเชื่อถือในถ้อยคำของเรา มันก็ไม่เชื่อ ไม่มั่นใจ ไม่ยอมรับในสิ่งที่เราพูดว่าจริง อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็กรรมเกิดจากการที่เรามุสาวาท ส่วนสติปัญญาของเรามันพลั้งเผลอบ้างจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างจำไม่ได้ตลอดสายบ้างหรือปวดศีรษะบ้างหรือเป็นหนักถึงขั้นเพี้ยนจนบ้าไอ้นี่ก็มาจากการดื่มสุราของมึนเมา กรรมเหล่านี้เวลาพระพุทธเจ้าทรงแสดงปั๊บท่านก็ไม่สงสัยเพราะว่าช่วงนั้นท่านสามารถคิดตามแล้วว่าจริง ท่านก็จึงปฏิเสธที่จะไม่กลับไปทำอย่างนี้และไม่พอใจที่จะไปละเมิด ในศีลห้าประการเป็นของเด็ดขาด ความเคารพแน่วแน่ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ท่านมีมาโดยตลอดอย่างนี้ไม่เคลือบแคลงสงสัย แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านประคองใจของท่านรู้เห็นเป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสนั่นก็คือว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยง มันเป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่จริงท่านจึงไม่เห็นข้อใดที่ต้องฝืน ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเลยว่าแม้ชั่วขณะเวลาหนึ่งจิตหนึ่งของท่านก็อาจจะตายก็ได้ แต่อย่าลืมนะว่าท่านผู้เป็นพระโสดาบันก็คือคนธรรมดาปกติ ยังมีโลภ ยังมีโกรธ ยังมีหลงยังมีสามียังมีภรรยาพอท่านได้บรรลุธรรมตั้งแต่อายุ7 ขวบ ตอนมาถึงอายุ16 ปีท่านก็แต่งงาน มีลูกต้อง20 คน ถ้าท่านไม่ ยังเป็นผู้ที่ละแล้วซึ่งกิเลสจะมีลูกขนาดต้อง20 คน อีกอย่างหนึ่งท่านเป็นผู้ที่มีทรัพย์มาก แล้วก็เป็นผู้ขยันขันแข็งต่อการงานไม่ได้เลิกลานะ ยังทำการงานปกติทำนามีการงานที่ต้องทำก็ทำเป็นปกติ ทรัพย์ของท่านมากถึงขั้นท่านมีอะไรเครื่อง มหารัตดาปราสาท ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความพรั่งพร้อมสมบูรณ์ที่ได้จากจาคะ ทานที่ได้ถวายทานไว้ในพระพุทธศาสนามาเป็นอันมาก มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มาโดยตลอด แล้วก็มีจิตใจเมตตาและสงสารสมณะชีพราหมณ์ทั้งหลายผู้ตั้งใจที่จะปฏิบัติตนเยี่ยงบุคคลที่หายากในโลก หมายความว่าอะไรเขาละแล้วจากการครองเรือน ปราศจากที่อยู่อาศัยปราศจากเสื้อผ้าอาภรณ์ปราศจากอาหารการบริโภคปราศจากยารักษาโรค สิ่งนี้ท่านหาไม่ได้ นั้นผู้มีจิตใจเมตตาและกรุณาที่มีจิตใจคิดแล้วก็คอยวิตกคอยเที่ยวคิดเที่ยวหาเที่ยวทำอะไรให้กับท่านเหล่าๆเนี่ยได้มี สิ่งที่พ้นจากความเดือดร้อนตลอด ท่านจึงพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดให้กับสมณชีพราหมณ์มาทุกๆชาติ เทดู เขาเรียกว่าปฏิปทากันแล้วกัน ปฏิปทาของคนที่เขาจะถึงซึ่งความเป็นพระโสดาบันกันเนี่ย ประการแรกคือเป็นผู้ทรงแล้วซึ่งพรหมวิหารสี่อันมีเมตตาและกรุณาเป็นนิจ นี่เธอจำไว้นะ ไม่ใช่ว่าใครจะเป็นแบบแค่ท่องว่าฉันแล้วฉันเคารพจริงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แล้วฉันเป็นคนรักนิพพานเป็นที่ไปฉันไม่อยากจะเกิดแล้วฉันเป็นคนรักษาศีลห้าได้แล้วฉันเป็นคนที่นึกถึงความตายเป็นปกติฉันเป็นพระโสดาบันแล้ว ถ้าเป็นตะบันแล้วก็พอได้ ถ้าเป็นพระอริยสาวกในพระศาสนาเห็นทีจะไม่ใช่ คนที่ใช่จริงๆจะต้องมีพื้นฐานในความดำรงอยู่ในอารมณ์เป็นปกติอย่างนี้คือจาคะ ตลอด ใจไม่เคยอยากได้ของใคร มีแต่อยากจะช่วยอยากจะให้อยากจะปัดเป่าความเดือดร้อนของคนและสัตว์เสมอ อะไรที่ดีที่สุดก็ตึกแต่ตรองพิจารณาใคร่ครวญก็เรียกว่าวิจารณ์ตลอดวิจารณ์ว่าสิ่งนี้จะควรไหมสิ่งนี้ควรให้ไหมสิ่งนี้ให้แล้วจะเกิดผลดีหรือยังแต่ยังไม่ใช่เลือกดูอย่างอื่นดีไหมให้เหมาะสมกับเขาหรือให้ดีที่สุด นั้นสิ่งที่ให้คนและสัตว์จึงไม่มีเรื่องใดที่ เอาเฉพาะ เท่าที่ตัวเอง มีอยู่แล้วก็ไม่คิดอะไร แต่คิดว่าของที่ตัวเองมีอยู่จะต้องเป็นประโยชน์กับเขาไหม ถ้าสิ่งที่ตัวเองสามารถหาได้ โดยไม่ลำบาก ก็จะเลือกหาในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ที่ควรจะรับไป พอเข้าใจไหม นั้นขอให้ทุกคนจงคำนึงถึงการปฏิบัติอย่างนี้หลวงพ่อสอนมา ที่ฉันพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าพูดเองแต่พ่อสอนเรามากันแบบนี้ เราก็เพียงแต่มาย้ำให้เธอ รู้ว่า คนจะเข้าถึงซึ่งความเป็นพระอริยบุคคลในพระศาสนาคือเป็นผู้ที่ไม่ตกนรกแล้วเนี่ย ปฏิบัติมันไม่ได้ยาก เพราะเหมือนคนปกติทั่วไป ยังโลภก็ยังได้ยังโกรธก็ยังได้ยังหลงก็ยังได้อยู่เพียงแต่อยู่ในครองธรรม อยู่ในศีลห้ากรรมบท10ที่ไม่ทำลายความดีของตัวเองที่ทำให้ตนต้องตกนรก นอกนั้นก็ปกติเหมือนกันทุกคน ไม่มีอะไรแปลก แต่ที่มันมีความเป็นปกติในพื้นของใจมาก่อนที่จะเป็นพระโสดาบันคือเป็นผู้ที่ชอบที่จะให้ โดยไม่หวังผลอะไรกลับมาจากการที่ให้ออกไป อันนี้นะคือหัวใจ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญของการปฏิบัติขอให้เธอทุกคนนะ ได้มาวันนี้ก็ถือว่าเราว่าโชคดีมากๆไม่ใช่โชคดีธรรมดา เพราะว่าเราไม่บอกอะไรใครก่อนเลย ไม่บอก ไม่พูดไม่บอก เพิ่งบอกตอนฉันจะเดินมาเนี่ย ว่าฉันจะทำอะไร จะดูซิว่าใครเป็นคนที่พอมีวาสนา แต่ว่า ใครคิดว่าตัวเองอยากมีวาสนาก็ไปพระธาตุดอยตุงต่อ ใช่ไหมล่ะ วันนี้ไม่ได้มาใช่ไหมล่ะ อยากมีวาสนาก็ไปสวดที่พระธาตุดอยตุง ทำคราวเดียวนะ เราไม่ทำเรื่องนี้บ่อยๆหรอกนะ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้กำลังใจของทุกคน ไอ้กำลังใจหมายความว่าเราไม่มีอะไรกังวล เราไม่มีอะไรดึงใจให้เรากังวล เราไม่มาสนใจในสิ่งต่างๆที่จะทำให้ใจของเราเกิดความกังวล เรามีเรื่องเดียวคือทำลงไป ตั้งใจทำมันลงไป ทำให้จบทำให้ครบทำให้เป็นไปตาม ที่ผู้รู้ทั้งหลายเขาทำกัน ส่วนผลจะเป็นยังไงนั้นก็เรื่องของผู้รู้ เราไม่รู้ เราก็ไม่ต้องเสือกรู้ สบายแต่ว่าเราก็สบายดี ที่สุดแห่งการที่ได้แสดงพระธรรมเทศนามา ก็ขอให้ความตั้งเจตนาอันเป็นกุศลของเธอทั้งหลายจงสำเร็จเป็นผลตามความปรารถนาของเธอ และขอให้สิ่งที่เราตั้งสัจจยาธิษฐานหลังจากการได้ เจริญ ภาวนาขอให้สิ่งเหล่านั้นจงปรากฏแต่เธอนับแต่นี้เป็นผลโดยสมบูรณ์เป็นต้นไปจนฝ่าเท้าของเธอทั้งหลายจะก้าวถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกท่านทุกคนเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้